พระบิดาลูกสาธุการพระนามของพระองค์ ในเช้าวันนี้ที่เราได้เข้ามา สามัคคีธรรมร่วมกัน ลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับกำลังเรี่ยวแรง สำหรับการ สุขภาพที่แข็งแรงของพวกเราพระองค์เจ้าข้า ในเช้าวันนี้ที่เราจะเข้ามาฟังและเข้ามาอ่านใคร่ครวญพระวจนะ ของพระองค์นั้นขอพระเจ้าเจิมเราให้มีสติปัญญาให้มีดวงตาที่เปิดออกเข้าใจและเห็นถึงสัจธรรมความจริงของพระองค์ให้เรามีหูที่เปิดออกและมีใจที่เปิดรับ ต่อความจริงของพระเจ้าที่พระวจนะของพระเจ้าจะไม่เป็นเพียงสิ่งที่ผ่านเราไปโดยที่ไม่ได้นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราที่พระคำของพระองค์จะไม่ผ่านหูซ้ายทะลุหูขวา เราไป แต่จะเป็นถ้อยคำแห่งชีวิตที่ตกลงไปในใจของพวกเราจะเป็นสิ่งที่เสริมสร้างเราให้จำเริญขึ้นในความเชื่อ ลูกอธิษฐานขอมอบเวลาในเช้าวันนี้ไว้กับพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระธรรมแมทธิวบทที่สิบข้อห้า ถึง สิบสี่นะครับเรามาอ่านด้วยกันนะครับ สิบสองคนนี้พระเยซูทรงใช้ให้ออกไปและสั่งเขาว่า อย่าไปทางที่ไปสู่พวกต่างชาติ และอย่าเข้าไปในเมืองของชาวสมาเรีย แต่ว่าจงไปหาแกะหลงของวงวานอิสราเอลดีกว่า จงไปพลางประกาศพลาง ว่าอาณาจักรแห่งสวรรค์มาใกล้แล้ว จงรักษาคนเจ็บป่วยให้หายคนโรคเรื้อนให้หายสะอาด คนตายแล้วให้ฟื้นและจงขับผีให้ออก ท่านทั้งหลายได้รับเปล่าๆก็จงให้เปล่าๆอย่าหาเหรียญทองคำหรือเงินหรือทองแดงไว้ในไถ่ของท่าน หรือย่ามใช้ตามทางหรือเสื้อคลุมสองตัวหรือรองเท้า หรือไม้เท้าเพราะว่าผู้ทำงานสมควรจะได้อาหารกิน เมื่อท่านมาถึงนครใดหรือเมืองใด จงสืบดูว่าใครเป็นคนเหมาะสมในที่นั้น <coughs> แล้วจงไปอาศัยอยู่กับผู้นั้น จนกว่าจะจากไป <coughs> ขณะเมื่อท่านขึ้นเรือน จงให้พรแก่ครัวเรือนนั้น ถ้าครัวเรือนนั้นสมควรได้รับพร ก็ให้สันติสุขของท่านอยู่กับเรือนนั้น แต่ถ้าครัวเรือนนั้นไม่สมควรรับพร ก็ให้สันติสุขนั้นกลับคืนมาสู่ท่าน ถ้าผู้ใดไม่ต้อนรับท่านทั้งหลาย และไม่ฟังคำของท่าน เมื่อออกจากเรือนนั้นเมืองนั้น จงสะบัดผงคลีที่เท้าที่ติดเท้าของท่านออกเสีย เอเมน พระคำวันนี้ก็ นกมีอยู่สองสามประเด็นที่อยากจะแบ่งปันกับพวกเรานะครับ ประเด็นแรกมาดูอันนี้กันดีกว่านะ บอกว่า พระเยซูสั่งสาวกบอกว่าอย่าไปทางที่ไปสู่พวกต่างชาติและอย่าเข้าไปในเมืองของชาวสมาเรีย แต่จงไปหาแกะหลงของวงวานอิสราเอลดีกว่านะ มาดูประโยคนี้กันนะครับ ประโยคนี้เนี่ยนกอยากให้เราเห็นว่า สิ่งเนี้ย สอนเราอย่างหนึ่งในการที่เวลาที่เราอ่านพระคำของพระเจ้าหรือว่าหยิบพระคำของพระเจ้ามาใช้นะฮะว่า หลายๆครั้งเราเห็นคริสเตียนเราหยิบพระคำข้อใดข้อหนึ่งมาแล้วก็มายึด นะฮะซึ่งซึ่งซึ่งโดยที่ไม่ได้ดูบริบท ของพระคัมภีร์นะครับทำทำให้จริงๆเราเห็นว่าบางบางครั้งบางคนบอกว่าเอ๊ะพระคำของพระเจ้า บางที พูด สองอย่างในสิ่งที่ตรงกันข้ามกันนะครับ ถามว่าทำไมทำไมมันถึงตรงกันข้ามกันเพราะว่ามัน ทำไมบางครั้งในเรื่องราวเดียวกันพระคำของพระเจ้าพูดแตกต่างกันนะครับเป็นสิ่งที่ สำคัญในการที่เราจะ ใคร่ครวญหรือว่าในการที่จะนำพระคำของพระเจ้ามาใช้เนี่ยที่เราจะต้องดูบริบท เหตุการณ์บริบทก็คือสภาพแวดล้อมตอนนั้นนะเหตุการณ์ตอนนั้นว่า เป็นใครเป็นคนพูดหรือว่าพระเจ้าพูดกับใครอยู่ที่ไหนยังไงเหตุการณ์ตอนนั้นมันมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเราจำเป็นที่จะต้อง ดูบริบทดูเรื่องราวแล้วก็ดูสถานการณ์ของของตอนตอนนั้นด้วยนะครับในการที่เราจะสามารถเข้าใจหลักการหรือว่าที่มาที่ไป หรือว่าวัตถุประสงค์ที่ทำไมพระเจ้าสอนเราอย่างนี้พระเจ้าพูดกับเราอย่างนี้นะครับเพื่อที่เราจะเมื่อเราเข้าใจบริบทอย่างถูกต้องเราจึงจะนำพระคำมาใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับนะไม่ใช่ว่าเราเอาพระคำมาแล้วก็ใช้นะครับเพราะว่าพระคำเป็นความจริงของพระเจ้าแต่ถ้าเราใช้ ผิดที่ผิดทางใช้ผิดวัตถุประสงค์ใช้ผิด โอกาสผิด บริบทสถานที่หรือว่าบุคคลเนี่ยก็ จะเป็นการที่เป็นการใช้ที่ไม่ถูกต้องนะครับแล้วนะแล้วก็อาจจะบอกว่าอาจจะสอนให้เราเห็นยกตัวอย่างนะครับเราเห็นว่าพระเยพระเยซูสั่งสาวกนะว่าว่ายกตัวอย่างง่ายๆในตอนนี้พระเยซูสั่งสาวกว่า ไม่ต้องไปประกาศกับคนต่างชาตินะแต่ไม่ต้องไปในเมืองของพวกคนต่างชาติหรือแม้กระทั่งคนสมาเรียนะซึ่งซึ่งก็เป็นสมาเรียนี่เป็นเหมือนพวก พวกยิวเลือดผสมนะเป็นเป็นชาวสมาเรียเนี่ยก็คือชาว ลูกหลานของคนอิสราเอลที่ไปแต่งงานกับ คนต่างชาติในในแผ่นดินคานาอันนะก็คือเป็นเป็นยิวที่ไม่ใช่ยิวสายเลือดบริสุทธิ์นะครับซึ่งซึ่งทำให้เขาเป็นถูกมองว่าเป็น ที่ที่ดูหมิ่นนะว่าเพราะว่าเป็นกลุ่มคนที่เกิดมาจากการที่ไม่เชื่อฟังในในพระวจนะในหลักการของพระเจ้าที่บอกว่าอย่าแต่งงานกับ คนต่างชาติในเวลานั้นนะครับนะแต่แต่เวลาเนี้ยพระเยซูสั่งอย่างนั้นแต่ไม่ได้หมายความว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าบอกว่า คุณ ไม่ใช่จะบอกว่าให้เราเห็นว่ามันเป็นคำสั่งที่พระเจ้า มีกับสาวกสิบสองคนนะบอกว่านี่คือแผนงานน้ำพระทัยสำหรับสาวกสิบสองคนนี้ในการที่จะทำสิ่งเหล่านี้นะฮะแต่เราเห็นว่าต่อมาในบริบทต่อมาใน ยุคหลังเนี่ย พระเจ้าก็สั่ง เปลี่ยนใหม่ได้นะครับคำสั่งของพระเจ้าก็มาถึงพวกเขาตามบริบทตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือว่าตามบุคคลนะฮะเช่นพระเจ้าใช้อาจารย์เปาโล ไปไปประกาศกับคนต่างชาติในตอนท้ายนะสาเหตุมาจากการที่หลังจากที่ประกาศกับคนอิสราเอลหลังจากที่บอกกับเขานะแล้วก็พวกเขาไม่เชื่อฟังไม่ยอมรับนะฮะ ทำให้ <coughs> แล้วก็หรือว่าใน เราเห็นว่า จะยังไงเวลาพระคำของพระเจ้าเนี่ยมีเวลาของมันนะพระเจ้าอาจจะ อยากให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งในเวลาหนึ่งแต่เมื่อเวลาเปลี่ยนไปพระเจ้าก็ ก็ แผนการของพระเจ้าก็ไปใน step ต่อไปในขั้นตอนต่อไปซึ่งไม่จำเป็นต้องเหมือนเดิมกับในอดีตนะครับเหมือนพระเจ้าบอกสาวกว่าเวลานี้ในสมัยที่พระเยซูยังอยู่นั้นให้พวกเขาประกาศกับคนอิสราเอลนะต่อมาเมื่อพระเยซูถูกปฏิเสธถูกปฏิเสธถูกตรึงที่กางเขนเราเห็นว่าในในยุคหลังนั้นเองเนี่ย พระเจ้าก็ให้คนของพระองค์สาวกของพระองค์เนี่ยเน้นที่จะออกไปประกาศกับคนต่างชาติออกไปจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกนะแต่พระเจ้าก็ไม่ได้ละ ชนชาติของพระองค์พระองค์ก็มีแผนการคือจริงๆแล้วในเวลานั้นมันก็มีคนที่พระเจ้า ใช้แตกต่างกันนะสาวกแต่แต่ละคนผู้เชื่อแต่ละคนบางกลุ่มบางคนพระองค์ก็ใช้พวกเขาในการที่ประกาศกับชนชาติอิสราเอลบางกลุ่มบางกลุ่มบางคนพระองค์ก็ใช้ในการประกาศกับคนต่างชาตินะครับรวมถึงในแผนในถ้าเราอ่านดูเราก็จะรู้ว่าในจนกระทั่งช่วงการประกาศจะประกาศกับคนต่างชาติจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกแล้วสุดท้ายแล้วข่าวประเสริฐนั้นก็จะกลับมาที่อิสราเอลอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเองสิ่งนี้ สอนให้พวกเราว่าเราการที่เราจะหยิบพระคำมาใช้เนี่ยมันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องดูบริบทไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคคลว่ากับเป็นใช้กับใคร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานที่ว่าจะ ในสถานที่แบบไหนหรือว่ารวมถึงเรื่องของเวลาด้วยนะครับนะในการที่พระคำของพระเจ้าเนี่ยต้องต้องใช้ให้ถูกบริบทรวมถึงสิ่งนี้สอนเราเหมือนกันว่า สมมุติว่าพระเจ้าบอกเราอย่างหนึ่ง นะว่า อย่าทำอย่างนี้ ไม่ต้องไปตรงนั้นนะฮะเหมือนเวลาเนี้ยพระพระเจ้าบอกอิสราเอลว่า อย่าไปไม่ต้องไปกับคนต่างชาติอย่าเข้าไปในเมืองของชาวโซมาเลียนะครับสมมุติว่าเราได้รับถ้อยคำของพระเจ้ามาแบบเนี้ย แต่อีกคนหนึ่งอ่ะ พระพระเจ้าบอกกับเขาอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น เราไม่สามารถที่จะไปตัดสิน คนอื่นได้นะว่าเฮ้ย สิ่งที่พระเจ้าบอกคุณเนี่ยมัน มันผิด คุณนะนะสมมติว่าพระพระเจ้าบอกกับสาวกว่าอย่าไปในเมืองของชาวโซมาเลียนะอย่าไปทางที่ไปสู่พวกต่างชาตินะให้ประกาศกับคนอิสราเอลนะเกิดสาวกยึดอยู่ตรงนี้แล้วก็แล้วก็มีใจปิดอยู่แค่ตรงนี้วันหนึ่งเปโตรมาบอกสาวกว่าเนี่ยพระเจ้าบอกให้เขาไปประกาศกับคนต่างชาติหรืออาจารย์เปาโลมาบอกเราจะไปแคว้นเอเชียนะ ถ้าหากว่าคนที่ไม่มีความเข้าใจ ในพระเจ้าอย่างแท้จริงนะฮะแล้วก็ยึดอยู่พระคำแค่ สิ่งที่ตัวเองได้รับการสำแดงแล้วก็ยึดบอกว่านี่ต้องเป็นหลักนะเนี่ยพระเจ้าบอกกับฉันอย่างนี้เพราะฉะนั้น ที่คุณทำอย่างนั้นเนี่ยคุณผิดแน่นอนเนี่ยคุณ กำลังทำสิ่งนะคุณกำลังทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องใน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 กับที่พระเจ้าต้องการให้ทำนะฮะเราจะเห็นว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็จะนำก็จะทำให้เกิด ความความขัดแย้งและไม่ใช่แค่ความขัดแย้งแต่เป็นเป็นการที่เราไปตัดสินพิพากษาคนอื่นอย่างไม่ถูกต้องด้วยนะเราทำให้เรานะพระคำตอนนี้สอนเราให้เราเห็นว่าการสำแดงหรือว่าวัตถุประสงค์แผนงานที่พระเจ้ามีในแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันเพราะฉะนั้นพระเจ้าก็ตรัสแล้วก็บอกกับแต่ละคนอย่างแตกต่างกันด้วยเพราะฉะนั้นในเมื่อเราไม่เข้าใจ บริบทแผนงานในชีวิตของคนอื่นเราไม่เข้าใจว่าพระเจ้าจะใช้เขาแบบไหนทำอะไรเราไม่เข้าใจว่าสภาพแวดล้อมสังคมที่เขาอยู่ที่เขาเป็นนั้นเป็นแบบไหนดังนั้นเรา จึงไม่ควรตัดสินใครเหมือนที่พระเจ้าก็บอกแล้วว่าเรา หน้าที่ในการตัดสินในการพิพากษานั้นเป็นของพระเจ้านะเราอย่าทำตัวเป็นผู้พิพากษาเป็นผู้ที่ตัดสิน พี่น้องคนอื่นว่า สิ่งที่คนนั้นทำคนนี้อันนี้ไม่ถูกต้องอันนี้ผิดนะครับเพราะว่านอกจากว่าพระเจ้ามาสำแดงกับเราว่าว่าให้เราเตือนเขานะหรือว่าเราเราอยู่ในฐานะที่เป็นพี่เลี้ยงที่เป็นผู้นำเขาแล้วเราเห็นว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันอาจจะนำไปสู่ความเสียหายนำไปสู่ความตายนะเราก็เราก็เตือนเขาด้วยความรักเราก็เผชิญหน้ากับเขาด้วยด้วยความรักและความเข้าใจนะแต่ไม่ใช่การที่จะไปตัดสินพิพากษาในในด้วยด้วยพระคำของพระเจ้าแบบผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนนะครับนะนั่นคือประเด็นที่หนึ่งที่อยากจะแบ่งปัน นะอย่างที่สองนะเราเห็นว่าการที่พระ พระเจ้าให้ภาพของการประกาศข่าวประเสริฐนะว่าเหมือนกับว่าท่านจงไปหาแกะหลงของวงมหาอิสราเอลดีกว่าจงไปพลางประกาศพลางนะฮะหมายเป็นเป็นภาพของ ชีวิตของการประกาศข่าวประเสริฐนะว่าว่าการประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยมันควรจะเป็น ชีวิตของเรานะมันไม่ใช่จำเป็นว่าต้องเป็นเราจะต้องไปถึงที่หมายปลายทางแล้วเราทำหรือว่าอะไรคล้ายๆเป็นภาพว่าเราก็ดำเนินชีวิตในการประกาศข่าวประเสริฐเราไปที่ไหนเราทำอะไรนะเรามีโอกาสเราก็ประกาศข่าวประเสริฐนะฮะเราไปพลางประกาศไปพลางไม่ใช่ว่าเราเรากำหนดว่าเราจะไปประกาศกันที่นี่นะ สมมติว่าเราวันนี้เรากลุ่มเราวางแผนกันว่าเราจะไป ประกาศกันที่นี่นะที่นี่ที่นั่นนะในระหว่างที่เราไปถึง ในระหว่างที่เรากำลังเดินทางไปเราอาจจะยังไปไม่ถึงจุดหมายที่เราตั้งใจแต่ว่าในระหว่างทางมีโอกาสมีโอกาสมีคนพร้อมที่จะ รับข่าวประเสริฐหรือว่ามีโอกาสที่เราจะพูดกับเขาเราก็สามารถประกาศให้กับเขาได้นะครับรวมถึงทำให้เราเห็นภาพเดียวกันว่าในการดำเนินชีวิตของเราทุกวันชีวิตประจำวันแต่ละวันนี่แหละที่เราก็สามารถประกาศข่าวประเสริฐได้นะ ระหว่างที่เราทำงานระหว่างที่เราไปเที่ยวเราไปพักผ่อนเราไปที่ไหนนะเราสามารถทำให้มันเป็นชีวิตของการประกาศข่าวประเสริฐได้ไม่จำเป็นว่าต้องให้มีใครมาจัดพันธกิจไม่มีใครต้องไม่จำเป็นว่าต้องมีการนัดหมายกันมีการกำหนดกันนะแล้วเราจะถึงจะประกาศนะฮะเราทำให้มันเป็นชีวิตของเรานะครับเหมือนเหมือนน้องนิสาเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยว่าเออไป ไปเที่ยวใช่ไหมไปพักผ่อนหย่อนใจนะแต่ว่าเจอ พนักงานที่โรงแรมมีโอกาสก็ประกาศข่าวประเสริฐก็นำเขารับเชื่อนะครับเหมือนอาจารย์จอนนี่ที่ก็เป็นแบบอย่างให้เราได้เห็นว่า แกไปที่ไหนเนี่ยแกมีโอกาสแกก็จะพูดคุยกับผู้คนใน การให้เขาได้รู้จักพระเจ้านะครับนะ ประเด็นต่อมานะครับเราจะเห็นว่านะเหมือนเหมือนที่แม่วิมบอกว่าเอ๊ะพระเจ้าให้เราให้เปล่าๆนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นการรักษาโรคการ ทำอะไรก็ตามนะแต่ก็คือ จะบอกว่ายังไงของประทานของพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าให้กับเรานะ ก็เป็นพระคำตรงๆว่าท่านได้รับเปล่าๆก็จงให้เปล่าๆนะ ของประทานพระคุณต่างๆฤทธิเดชอำนาจต่างๆที่พระเจ้าประทานให้กับเราเนี่ย พระเจ้าให้กับเรามาฟรีๆโดยที่จริงๆแล้ว เราไม่สมควรที่จะได้รับด้วยซ้ำไปแต่เมื่อพระเจ้าให้ เราโดยพระคุณให้กับเราโดยไม่ได้คิดมูลค่าอะไรกับเรานะให้เราเปล่าๆเราเองก็ ใช้ของประทานของพระเจ้าเราก็ใช้สิ่งเหล่านี้ให้ออกไปอย่างเปล่าๆไม่ใช่ว่าไปเรียกร้อง ทรัพย์สินเงินทองหรือว่าหวังผลตอบแทนจากการที่เราจะออกไป ช่วยเหลือผู้คนหรือออกไปทำตามพันธกิจของพระเจ้านะครับนะภาพนี้มีสองภาพว่าไม่ใช่ว่าเราไปเราเราไปหวังนะเราไปเรียกร้องค่าตอบแทนนะแต่อย่างไรก็ดีพระคำนี้ก็ก็ให้เราเห็นว่าแต่เราเองก็ ในการที่เราทำงานของพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าก็รับรองว่าคนที่ทำงานก็สมควรที่จะได้อาหารกินนะฮะคนที่ทำงานนะก็สมควรที่จะได้รับนะเป็นภาพว่า แต่เป็นเป็นภาพอยากให้เราเห็นว่าภาพที่พระเจ้าต้องการก็คือให้เราไว้วางใจในการเลี้ยงดูของพระเจ้าในการจัดสรรของพระเจ้าว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงจัดสรรและจัดเตรียมนะพระเจ้าจึง เหมือน ภาพบอกว่าอย่า อย่าเตรียมเสื้อคลุมสองตัวรองเท้าไม้เท้าหรือว่าอย่าอย่าหาเหรียญทองแดงใส่ไว้ในในไถ่ก็คือในที่เก็บเงินของเรานะเป็นภาพเหมือนกับว่าจะบอกว่า ถ้าหลักของโลกอาจจะดูแปลกๆว่าจะไม่ต้องเตรียมตัวไม่ต้องเตรียมอะไรอ่ะอืม นะแต่แต่เราสมมุติเราจะไปไหนจริงๆเราก็ต้องเตรียมนะว่าจะเดินทางไปทำอะไรเราก็ต้องเตรียมว่าเราเราเงินเราจะพอไหมในการเดินทางไปในการที่จะไป กินไป พักอาศัยหรือว่าในการอ่าเราจริงๆเราก็ต้องอาจจะต้องคิดนะว่าเอ๊ะเรา เราแล้วเรามันจะพอไหมหรือว่าเราจะต้องเอาเสื้อไปสำรองไหมอะไรอย่างเงี้ยเผื่ออย่างงู้นอย่างนี้นะแต่พระคำของพระเจ้าบอกว่าอย่าไม่ต้องเตรียมในสิ่งเหล่านั้นนะเป็นให้เราเป็นภาพให้เราเห็นว่าพระเจ้าเป็นผู้จัดเตรียมของเราพระเจ้าเป็นผู้ที่เรา เมื่อเราทำงานของพระเจ้าเมื่อเราดูแลการงานของพระองค์พระองค์ก็จะดูแลชีวิตของเรานะครับแล้วจากนั้นเองก็เป็นเป็นภาพให้เราเรียนรู้ที่จะไว้วางใจนะครับในการในการ จัดเตรียมของพระเจ้านะครับบางครั้งบางบางครั้งมนุษย์เนี่ยพึ่งพาตัวเองมากเกินไปพึ่งพากำลังความรู้ความสามารถของตัวเองมากเกินไปนะฮะเช่นแล้วแล้วทำให้บางครั้งมันเป็นอุปสรรคนะมันเป็นอุปสรรคที่เราจะทำให้เราไม่ได้รู้จักพระเจ้าในมากขึ้นนะมันเป็นอุปสรรคที่ทำให้เราเมื่อเราพึ่งพาตัวเองเราก็ลืมที่จะมาพึ่งพาพระเจ้านะฮะรวมถึงบางครั้งเมื่อเราพึ่งตัวเองเนี่ยเราอาจจะดูแล้วตัวเองมีความจำกัดเพราะฉะนั้นเอาว่าแล้วเรา เราไม่ไปดีกว่าเราจะไป ได้ยังไงเนี่ยเงินจะไปก็ไม่มีนะไปแล้วจะไปยังไงจะไปอยู่ยังไงจะไปกินยังไงนะครับหรือถ้าเราไป นะเราจะเห็นว่าถ้าหากเรามอง ที่ที่การที่เราจะต้องพร้อมเหมือนหลายๆคนนะบอกว่าให้เราให้เขามีก่อนให้เขาพร้อมก่อนแล้วเขาจะรับใช้พระเจ้าเขาจะทำงานของพระเจ้านะฮะซึ่งสิ่งเหล่านั้นทำให้เราเห็นภาพว่าเป็นการที่ไม่ได้เรียนรู้ที่จะ พึ่งพาแล้วก็วางใจให้พระเจ้าเป็นผู้ที่จัดสรรให้กับเขานะแต่คิดว่าเราจะต้องเตรียมตัวเราเองก่อนแล้วเราจึงค่อยทำนะฮะแต่พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่า ในการที่เราจะทำการงานของพระเจ้าเนี่ยเรา เราไม่ต้องมาว่าเราจะต้องเตรียม พร้อมอะไรมากมายนะครับไม่ต้องเตรียม ไม่ต้องหาไม่ต้องสำรองเอาไว้นะฮะเพราะว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ดูแลเรานะพระเจ้าบอกว่าผู้ที่ทำสมทำงานสมควรจะได้อาหารกินนะฮะพระเจ้าให้ภาพว่าเราก็ไปอาศัยอยู่นะเป็นภาพว่า นะต่อมาประเด็นต่อมานะฮะก็คือ ในการที่เราไปที่ใดนะเราเห็นว่าก็ต้องใช้สติปัญญาก็ต้องใช้การใคร่ครวญนะมีการดูว่าเอ๊ะเราจะไปหาใครนะคนไหนที่เป็นคนที่ที่เหมาะสมนะคนไหนเป็นคนที่เราจะไป พึ่งพาแล้วก็ไปเป็นพรให้กับเขานะครับนะเมื่อเมื่อแล้วก็ให้เราเห็นภาพว่าว่าเมื่อเราไปเนี่ยเราก็เป็นเหมือนคนที่นำพระพรไปหาเขานะครับแต่ พระคำก็สอนเราว่าแน่นอนว่าในการที่เราออกไปเนี่ยบางครั้งมันก็ถูกปฏิเสธบางครั้งการที่เราจะไป การแต่ว่าการถูกปฏิเสธนะเหมือนที่เหมือนที่แม่วิมหรือว่าน้องการบอกมานะว่าพระเจ้าก็บอกว่าก็ให้สันติสุขเราก็ เราก็แค่หันหลังกลับนะพระเจ้าบอกว่าเวลาที่เราถูกปฏิเสธเวลาที่คนไม่ต้อนรับเวลาคนที่คนไม่ฟังคำของเราเนี่ยเราก็ สะบัด ผงคลีที่เท้าออกมานะเราก็ให้สันติสุขกลับคืนมาหาเรานะหมายความว่าเวลาที่เราถูกปฏิเสธเราก็ไม่จำเป็นต้องรู้สึกแย่รู้สึกว่าสูญเสียสันติสุขไปนะเรา นะนะคือการสะบัดผงคลีก็คือเราก็ไม่ยุ่งเกี่ยวเราก็ตัดเราก็จบเหมือนกับว่าเราก็ทำหน้าที่ของเราแล้วบางครั้งเรานำข่าวประเสริฐเรานำพระพรไปถึงเขาแล้วนะฮะเขา ต้อนรับเขารับเขาก็ได้รับพรเหล่านั้นนะเขาไม่รับนะเราก็ทำในส่วนของเราแล้วเราก็แค่จากมาแบบมีสันติสุขเข้าไปแบบมีสันติสุขจากมาแบบมีสันติสุขไม่ได้ว่ามีการ คิดโกรธเคืองไม่มีไม่มีอะไรติดค้างในใจไม่มีอะไรติดค้างอยู่ในชีวิตนะเหมือนเหมือนถ้าเราจำได้นะมีอยู่ตอนหนึ่งที่พระ พระเยซูเนี่ยเข้าไปแล้วก็ถูกชาวเมืองเมืองนั้นปฏิเสธชาวในบ้านนั้นปฏิเสธนะสาวกก็แบบ สาวกก็ก็เป็นเดือดเป็นร้อนนะสาวกก็ถามพระเยซูว่า จะให้จะให้อธิษฐานขอไฟจากสวรรค์ลงมาเผาผลาญพวกเขา เลยดีไหมเนี่ยนะแต่พระเยซู ก็ปฏิเสธบอกว่าไม่ใช่ไม่อย่าไปทำอย่างนั้นนะครับนะทำให้เราเห็นว่าคือ ถ้าเขาปฏิเสธเราเราก็จากมาแล้วก็จบไม่ต้องมีใจแค้นเคืองไม่ต้องมีใจขมขื่นนะให้เราจากมาด้วยสันติสุขของพระเจ้านะครับให้เราสะบัดผงคลีดินก็คือเราก็คือไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกันละทางกายทางใจแล้วไม่มีอะไรติดค้างต่อกันนะครับก็คือเป็นสามประดานประมาณ สามสี่ อย่างที่อยากจะแบ่งปันกับพวกเราในเช้าวันนี้นะครับเอเมนไหมครับ
ข้าแต่พระบิดาที่รักพระองค์เจ้าค่ะ ลูกขอขอบคุณพระองค์เจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นี้ที่พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้น ได้เรียนรู้พระวจนะคำของพระเจ้า เพื่อที่จะนำไปใช้ใน ชีวิตประจำวันและขอให้พระวจนะคำของพระเจ้านั้นได้ฝังลึกลงไปในจิตวิญญาณของเราและขอให้เรานั้น ทุกคนที่จะได้เรียนรู้ในทุกๆวัน เพื่อที่เราจะได้เติบโตตามฝ่ายจิตวิญญาณขอพระเจ้าจงอวยพรพี่น้องทุกคนของข้าพระองค์ ที่ ได้เข้ามาเรียนและขอพี่น้องที่จะ อวยพรพี่น้องที่ไม่ได้เข้ามาเรียนด้วยพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าจงอวยพรน้องในการที่ได้มาสอนพวกเราให้ เรียนรู้พระวจนะคำของพระเจ้า ขอบคุณพระองค์และอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน